ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะโหคิ้วเข้มมากแล้วก็มีสิวด้วย ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไปที่ cargo terminal นะคะเพราะว่าเรา เอาของมาเยอะเกินไปนะคะแล้วต้องส่ง cargo ใหม่ กับเพื่อนนะคะ ซึ่งเพื่อนก็ไม่อยากเปิดเผยหน้าเพราะว่าเขาไม่แต่งหน้าเราก็ไม่แต่งหน้านะคิ้วเข้มเกินไปหรือไม่แต่งหน้าจริงตอนนี้ แต่ไม่แต่งจริงตอนนี้แค่เขียนแค่คิ้วอย่างเงี้ยคิ้วเข้มมากเลย วันนี้คืออากาศแย่มากคือแบบ ดูอากาศข้างนอก คือในกล้องมันจะไม่เห็นแต่จริงๆแล้วอะคือแบบเหมือนทรายอะลอยแบบลอยเยอะมากทุกคน เราไปเอาของกันอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึง cargo แล้วนะคะเราก็แลกบัตรอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็นั่งรอเพราะว่า เขาจะเอาของให้เราอะไรเงี้ย นั่งรอแล้วก็ค่อยให้ แบบ SMS เขาแล้วก็แบบบัตรของกาตาร์ใช่ไหมแต่เราไม่มีเรามีแต่แบบ copy passport ก็ให้เขาได้เหมือนกัน
คือข้างในเมื่อกี้เนี่ยมันถ่ายไม่ได้เพราะมันเรื่องของกฎหมายของเขาเนอะก็เป็นเรื่องแบบความปลอดภัยของสินค้าเขาอะไรเงี้ยเราก็เสร็จแล้ว custom อะไรเงี้ยก็คือได้สแตมป์ได้เอกสารเนาะแล้วก็กำลังกลับมาที่ customer service เพราะว่าเราต้องไปเรียกรถไปเรียก Uber มารับของเรา ร้อนมากทุกคนแต่ว่าคือ custom ก็เร็วนะไม่ได้ช้าอะไรเงี้ยไม่ได้แบบงี่เง่าไม่ได้เอาตังค์อะไรเงี้ยแต่คือเขาก็ขอแกะ แกะไม่เจออะไรเขาก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะ เนาะแล้วก็ไปเดี๋ยวไปเอารถ Uber กัน
เราได้ cargo มาแล้วค่ะทุกคนของเราคือแบบเยอะมากนะคะทุกคนแล้วเขาก็บอกว่า ช่วยให้ตังค่าของหน่อยนะมันแบบมันหนักเกินไปเนี่ยเอาโอเคก็ ต้องให้เขานะคะ เพราะว่าสงสารเขาอะเขาก็แบบมาช่วยอะไรเงี้ย เหนื่อยมากอะเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าของขึ้นบ้านแล้วเป็นไงนะคะ ขึ้นอพาร์ตเมนต์ ค่ะทุกคน
ถึงว่าทุกคนเหนื่อยมากนี่ก็คือเรา wrap กระเป๋ามาจากสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็นี่ ถึงบ้านแล้ว โอ้ย safe and sound ค่ะทุกคนหมดจบ mission bye bye